ตั้งแต่เคยส่งมอบเตียงให้ลูกค้าพูดเลยว่านี่เป็นเคสที่ยากที่สุดที่เคยทำมาแล้ว
กล้า
ขนาดประตูห้องลูกค้าประมาณ เจ็ดสิบเซนติเมตร
แต่ว่าเตียงเราขนาดกว่า แปดสิบเซนติเมตร
เอาไงเอากันครับงานนี้พอเตียงมาถึงที่ร้านลูกค้า
ลุย
ทีมงานก็จัดการเลยครับ ถอดประกอบเตียงแยกชิ้นส่วนแล้วก็ test เบื้องต้นด้วยความที่ชำนาญครับรื้อกันมาหลายเตียงแล้วใช้เวลาไม่นานครับแป๊บเดียวก็เสร็จก็พยายามแยกทุกชิ้นส่วนนะครับที่เป็นไปชิ้นส่วนไหนที่ส่งผลต่อขนาดเนี่ยเรารื้อออกเพราะว่าประตูเข้าร้านของลูกค้าในหินแล้วลูกค้า
ก่อน ใช้ ชิ้นได้ หมดเลย จริงๆให้
built-in ไปแล้วด้วยมันเลยทำให้จะขยับขยายอะไรเนี่ยยากมากรื้อออกหมดครับทั้งตัวข้างเตียงตัวอ่าง
ทั้ง อันนี้ที่อยากได้จริงๆเลยนะครับฉายย่อส่วนของโดเรมอนเลย
คือไฟฉาย ทีมงานเราก็ใจสู้ครับรื้อไปเรื่อยๆจนมันล้นแบบทีนี้เราลองยกเข้าไปเทียบกับห้อง
นี้เลย สรุปว่าก็ยังเข้าไม่ได้ครับ
เราก็เลยต้องรื้ออีกชิ้นส่วนส่วนที่เป็นขา
คือ เพราะว่าในปกติแล้ว
เราจะไม่รื้อถึงจุดนี้นะครับรื้อเสร็จนะครับเราก็เอาไปไว้ที่ห้องสรุปสุดท้ายเราได้เข้าห้องท่านี้ครับต้องยกตั้งขึ้นครับแล้วก็พลิกเข้าไปทุลักทุเลกันพอสมควรครับเพราะว่าห้องเล็กพอเข้าได้นะครับก็เฮกันยกใหญ่เลย
สรุป มาก หลังจากนั้นก็ใช้เวลาพักนึงนะครับในการประกอบกับแล้วก็ต้องใช้เวลาในการตรวจสอบเตียงทั้งหมดครับท้ายก็เสร็จแล้ว
ดีใจกันเฮยกใหญ่เลยครับ
มากันตั้งแต่แดดยังไม่ตกนะกว่าจะเสร็จเนี่ยเล่นเอาซะมืดเลยฮะ
นะครับ ต้องขอบคุณลูกค้ามากเลยนะครับ
ที่ไว้ใจใน SOMOBEAUTY ของเรา
ร้านลูกค้านะครับอยู่ตรงหน้าลานคนเมืองชลบุรี
ตอนนี้ร้านก็ใกล้เสร็จแล้ว
ใครที่อยากไปใช้บริการลูกค้าเชิญเลยนะครับ
เรียน